สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็ทั้งรับซื้อทั้งแนะนำทั้งอัปเดตนะครับ มี รายการเหรียญในกระแสอะไรในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้รับรู้กันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องอันนี้ให้ดูนะครับ ในกล่องมีเหรียญ ส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ ช่องของผมที่มาแกะกล่องอ่ะก็คือเป็นเหรียญทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ ก็ เหมือนเช่นเคยเดี๋ยวคลิปนี้มาแกะให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ กล่องนี้ ซื้อมาจากน้องท่านหนึ่งในกลุ่มในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็เหรียญในกล่องเนี่ยซื้อมาขายนะครับ ซื้อมาขายด้วยแล้วก็ซื้อมาเก็บด้วยนะครับ มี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 เหรียญ ที่ราคาพอที่จะไปต่อได้นะครับ ก็เลยก็เลยซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็มีบางเหรียญนะครับที่ซื้อมาเก็บสะสมนะครับ ถ้าเราเจอเหรียญที่เราชอบ ราคาพอที่เราจะซื้อไหวเราก็จะจะซื้อเก็บนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ อ่า นี่เปิดมาก็เจอเลยนะครับ <coughs> อันนี้อ่าเดี๋ยวแนะนำช่องก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นการรวบรัดเกินไปนะครับ ก็ช่องผมเป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนที่เพื่อนๆมีแล้วผมขายได้ ผมก็จะซื้อนะครับ ย้ำนะครับ ผมซื้อมาขายนะครับ ยกเว้นบางเหรียญที่ผมชอบ ผมซื้อมาเก็บ ผมก็สู้ราคาได้นะครับ ใครที่มีเหรียญตามรายการต้องการจะขายก็ติดต่อตามช่องทางนี้นะครับ ไลน์ ที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญมีอยู่สามรายการนะครับ ที่ผมซื้อกับน้องท่านนี้นะครับ อ่า อันนี้ อันนี้เดี๋ยวดู ดู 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 ดูไป เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่า <coughs> มันต้องมีสามรายการนะครับ อ่า นี่อีกรายการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนแวบๆนะครับ อ่า อันนี้เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่นะครับ ให้ดูแต่ด้านหน้านะครับ เหรียญนี้ <laughs> เหรียญนี้ให้ดูแต่ด้านหน้าก่อนนะครับ ไม่ไม่ได้รีวิวในคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะมีนะครับ เหรียญนี้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเหรียญนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญธรรมดาดีกว่านะครับ ก็ที่ผมตั้งใจเลยผมจะพูดเรื่องเหรียญสองบาทนะครับ เนี่ยเหรียญสองบาท ในถุงเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เหรียญสองบาทวาระต่างๆนะครับ ที่มีมีเพื่อนๆหลายๆท่านมีมีกันเยอะนะครับ แล้วก็สอบถามผมมานะครับ บางคนมีแค่เหรียญสองเหรียญนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญรู้สึกว่าชุดนี้เก้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวลองคำนวณดูนะครับว่า อ่าเท่าไหร่นะครับเก้าร้อย หารหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยเฉลี่ยแล้วเหรียญละหกบาทนะครับเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยเหรียญละหกบาทแค่นั้นเองนะครับอ่าคลิปนี้ผมจะแนะนำด้วยนะครับเนี่ยเหรียญเหรียญพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเหรียญสองบาท นิกเกิลสองบาทนะครับ วาระต่างๆก็มี สหกรณ์แห่งชาตินะครับบางคนก็มีเหรียญสองเหรียญบางคนก็มีเยอะนะครับแล้วก็ มีการสอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญเหรียญสองบาทแบบเนี้ย ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับเอาแล้วไม่ใช่เหรียญหลักๆแล้วแล้วผมซื้อมาทำไมหลายๆท่านสงสัยนะครับก็คือมีลูกค้ามี เอฟ ซี บางท่านนะครับสั่งไว้นะครับว่า ถ้า มีเหรียญสักประมาณแปดบาทเก้าบาทอ่ะเขาอยากจะรับซื้อเขาอยากจะอยากจะซื้อเก็บนะครับซึ่งก็โอเคนะครับผมซื้อมาในราคาเหรียญละหกบาทก็ขายแปดบาทหรือเก้าบาทก็คือก็เออก็ได้กำไรเหรียญละสองบาทถึงสามบาทนะครับแล้วก็เหรียญมันได้สภาพสวยด้วยนะครับเห็นไหมครับส่วนใหญ่ที่ผมจะซื้อในกลุ่มนะครับทำไมถึงเลือกซื้อในกลุ่มเพราะว่า เราเลือกสภาพได้นะครับอันนี้เหตุผลนะครับเดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจนิดนึงซื้อในกลุ่มเราเลือกสภาพได้เราคุยราคาได้นะครับเหมือนเหมือนเราเป็นคนซื้อนะครับแต่ว่าเหมือนในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะส่งมาขายอันนี้คือผมพยายามพูดให้เข้าใจนะครับเหมือนบางท่านอ่ะมีแบบเนี้ยแค่เหรียญหนึ่งนะครับอยากจะส่งมาขายซึ่งซื้อได้เต็มที่อ่ะถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็ไม่เกินห้าบาทนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบผมผมบอกตรงๆว่าผมก็ ไม่ค่อยอยากจะรับซื้อสักเท่าไหร่นอกจากว่าจะมีเยอะๆแล้วก็สภาพแบบเนี้ยนะครับซึ่งถ้าซื้อมาแบบนั้นนะผมจะขายได้แล้วแต่ละท่านมีแบบแบบเนี้ย เหรียญแบบ เก่าเก็บหรือว่าเป็นเหรียญแบบผ่านใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีเหรียญสองเหรียญผมอยากจะแจ้งว่าราคามันไม่ได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับยกเว้นบางรุ่นบางแบบที่มีราคาหลักหมื่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูท้ายคลิปนะครับก็ไหนๆถ้าพูดเรื่องเหรียญสองบาทแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามอธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวบางท่านบอกว่าโอ้ยช่องอื่นเขาทำคลิปเหรียญสองบาทแบบเนี้ยเป็นหมื่นเป็นแสนทำไมสลานลมมันไม่รับซื้อนะครับทำไมถึงไม่รับซื้อนะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยไม่ใช่เหรียญหลักๆไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้ออ่าไม่ใช่เหรียญหลักๆแล้วซื้อมาทำไมอันเนี้ยกองเนี้ยซื้อมาทำไมนะครับอันนี้คือสภาพมันได้แล้วราคามันได้นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี แบบเนี้ยเฉลี่ยแล้วเหรียญละหกบาทผมขายแปดบาทเก้าบาทผมพอจะขายได้นะครับก็คือ ก็อยากอธิบายให้เข้าใจนะครับอันนี้ก็ร้อยกว่าเหรียญร้อยกว่าเหรียญผมก็น่าจะจัดเป็นชุดสักสามชุดแล้วก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นักสะสมที่ต้องการจะจะซื้อไปเก็บนะครับบางท่านบอกว่าอยากแบบอยากได้แบบราคาไม่สูงนะครับเนี่ยสภาพสวยๆแบบเนี้ยเอาไปใส่ตลับเอาไว้แจกช่วง งานเกษียณราชการหรือว่าของขวัญปีใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งราคามันมันแบบเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยขายจริงๆอ่ะผมขายไม่เกินสิบบาทขายไม่เกินสิบบาทแล้วท่านไปซื้อตลับใส่นะครับตลับก็ คิดซะว่าสิบบาทนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าซื้อเยอะตลับใส่เหรียญอะคริลิกแบบเนี้ย ไม่ถึงสิบบาทนะครับแล้วก็ทำสติกเกอร์ติดก็ได้นะครับที่ระลึกอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือคือแบบของแจก เกษียณราชการหรือว่าอะไรแบบนี้คือคืออันนี้คือแบบที่มีเคยสอบถามแล้วผมแนะนำให้ไปนะครับว่า เป็นของขวัญทำแบบนี้ก็ได้สั่งตลับสั่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ เนื่องในโอกาสอะไรแบบนี้นะครับซึ่งต้นทุนมันไม่สูงนะครับเหรียญสภาพสวยเนี่ยดูขอบนะครับแบบเนี้ย เหรียญไม่เกินเก้าบาทแน่นอนนะครับชุดนี้ผมขายไม่เกินเก้าบาทเพราะว่าทุนผมมาเหรียญละหกบาทนะครับแล้วก็ ท่านที่ส่งรูปมาให้ผมดูผมก็ต้องพิจารณาเป็นลายๆไปนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยซื้อของคนนู้นไม่ซื้อของเรามันไม่ไม่อะไรไม่แบบลำเอียงหรือเปล่านะครับผมก็ดูสภาพเหรียญดูอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าผมซื้อมาแล้วผมขายได้ผมซื้อนะครับถ้าผมซื้อของท่านมาแล้วผมขายไม่ได้ผมยังไม่ซื้ออันนี้คืออยากให้เข้าใจผมนิดนึงนะครับก็พอเข้าใจนะครับสำหรับเหรียญสองบาทที่ที่ที่แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าผมซื้อในกลุ่มมันจะได้ราคา และได้สภาพมากกว่านะครับอันนี้อันนี้เข้าใจผมนะครับนี่นะครับก็อันเนี้ยชุดเนี้ยเหรียญน่ะเฉลี่ยแล้วเหรียญหนึ่งประมาณหกบาทแค่นั้นเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญราคาเก้าร้อยบาทนะครับก็ถือว่าราคากลางๆไม่ได้ถูกนะครับ มีบางเจ้าขายถูกกว่านี้อีกนะครับห้าบาทห้าสิบก็มีแต่ผมซื้อไม่ทันนะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปราคามันกลางๆผมก็เลยซื้อได้นะครับผมอย่างที่บอกผมซื้อมาขายไปราคาเหรียญในกลุ่มซื้อขายผมก็อาจจะไม่ได้ แบบ เชี่ยวชาญปรมาจารย์เรื่องราคาเหรียญแต่ก็คือผมรู้พอที่ผมจะเอาตัวรอดได้นะครับอันนี้คือเหรียญสองบาทนะครับก็อ่าก็เป็นวาระธรรมดานะครับไม่ไม่ไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยแต่อย่างใดนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้คือได้มานะครับอันนี้ชุดนี้หายากนะครับ โชคดีที่ที่ได้ทันนะครับเนี่ยเป็นเป็นเหรียญแบบ มาแบบเป็นเป็นเป็นกล่องเดิมเลยอ่ะนะครับ คืออ่าน้องท่านนี้เขาลงขายนะครับเขาจะเป็นรายใหญ่แล้วก็ โชคดีได้มานะครับเนี่ยเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบเซตเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกโดยหน่วยงานใดนะครับแต่ก็คือแบบ เดี๋ยวดูก่อนว่าออกออกออกจากหน่วยงานไหนนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ อ๋อไม่ได้บอกนะครับเป็นเหรียญ น่าจะของ ของกรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับผลิตออกมานะครับเป็นเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็มีมีกล่องมีแบบ แบบเนี้ยสวยนะครับเนี่ยหายากนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ได้มาราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูงนะครับเพราะเหรียญไม่ใช่เหรียญเนื้อเงินนะครับแต่ว่ามันได้แพ็กเกจแบบเนี้ยซึ่งไม่ได้ค่อยเห็นกันบ่อยๆนะครับก็สวยงามนะครับก็เลยซื้อมาด้วยนะครับก็อาจจะมีลงขายอาจจะลงแบ่งปันในช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็รอติดตามดูนะครับอันนี้เดี๋ยวลงขายอยู่แล้วนะครับส่วนเหรียญสองบาทนะครับ ที่มีราคาหลักหมื่นหลักแสนน่ะ จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้คือวาระทั่วไปธรรมดานะครับเหรียญสองบาทที่แพงที่สุดราคาดีที่สุดก็คือ เหรียญบ้านเล็กบ้านใหญ่นะครับบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็คือแพทย์พยากรณ์แล้วก็ อีกอีกวาระหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับว่าว่าชื่อเต็มว่าอะไรแต่ว่าที่เขาเรียกกันน่ะ ที่มีราคาสูงสุดนะก็คือบ้านเล็กกับบ้านใหญ่นะครับกรมบัญชีกลางกับแพทย์พยากรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่เป็นสองบาทเหมือนกันนะครับที่มีราคาแพงจริงๆนะครับก็คือจะเป็นจะเป็นเหรียญสองบาทขัดเงานะครับไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยคือคือผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับเหรียญมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็สายเหรียญเนี่ย ผมไม่ได้รับซื้อเป็นเป็นแบบหลักๆนะครับหลักๆที่ผมรับซื้อจะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับก็ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้จบก็น่าจะพอเข้าใจบ้างนะครับสิ่งที่ผมพยายามอธิบายนะครับให้เข้าใจนะครับ แบบเนี้ยราคาไม่สูงนะครับในกลุ่มซื้อขายขายกันไม่เกินเก้าบาทต่อเหรียญนะครับถ้าใครมีอยากจะขายเหรียญสองเหรียญน่ะผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่คุ้มแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยที่นักสะสมเขาเล่นกันน่ะนะครับจะเป็นเหรียญขัดเงานะครับซึ่งเหรียญขัดเงาก็ไม่ได้มีทุกวาระนะครับเนี่ยจะเป็นสองบาทเหมือนแบบนี้ยกตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญสองบาทขัดเงานะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีจำนวนการผลิตแจ้งไว้นะครับ ยู เอ็น ซี สี่หมื่น นะครับนี่เหรียญนี้ สี่หมื่น นะครับอันนี้คือสองบาทที่มีราคาแล้วก็ ช่องใหญ่ๆร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขารับซื้อกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีราคาหลักหมื่นอ่ะต้องเป็น ขัดเงาแบบนี้นะครับนี่นะครับก็อาจจะดูได้ไม่ครบนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญต้นไม้นะครับ แต่ต้องดูดีๆนะครับเขาก็มีวิธีสังเกตจุดสังเกตกันนะครับเผื่อว่าจะเอาเหรียญเหรียญธรรมดาเนี่ยไปไปปัดเงาขัดเงานะครับก็มีจุด จุดจุดสังเกตหลายจุดนะครับเช่นการปัดเงา เนี่ยว่ามันปัดเงาบริเวณไหนบ้างไม่ปัดบริเวณไหนบ้างนะครับก็มีวิธีสังเกตอยู่นะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมีราคานะครับอันนี้เป็นเหรียญสองบาทที่มีราคานะครับขอใช้รูปในหนังสือแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีเหรียญจริงนะครับแล้วก็ <coughs> ไม่ได้ไปค้นหารูปเหรียญจริงๆให้เพื่อนๆได้ดูประกอบการทำคลิปนะครับก็ให้ดูในหนังสือไปเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหลักหมื่นก็มีนะครับแต่ว่า จะเป็นในกลุ่มของเหรียญขัดเงานะครับอันนี้ก็ดูคร่าวๆนะครับก็พอเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องเหรียญสองบาทนะครับผมก็ เหรียญที่มีการสอบถามกันมาเรื่อยๆบ่อยๆผมก็จะพยายามมาทำคลิปเพื่อให้เคลียร์เพื่อให้เข้าใจกันนะครับจะได้รู้นะครับว่า ช่องผมอ่ะเป็นแบบไหนผมรับซื้ออะไรนะครับหลายๆท่านที่ติดตามกันมานานนะครับก็เหมือนกับเหมือนเป็น เอฟ ซี ที่รู้รู้อ่ะครับว่าว่าผมอ่ะแนวไหนซื้อแบบไหนทำคลิปประมาณไหนนะครับก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้นะครับซื้อจริงหรือว่าทำคลิปหลอกหลายๆท่านส่วนใหญ่ก็จะรู้นะครับก็ก็ลองลองมาดูแล้วกันนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องเหรียญสองบาทวาระธรรมดานะครับหลายๆท่านมีนะครับบางท่าน บ้านท่านมีเหรียญสองเหรียญนะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมันมีแค่บ้านเรามีสองเหรียญเองมันต้องหายากแน่เลยประกอบกับไปดูคลิปจากบางช่องที่บอกว่าโอ้ยหลักหมื่นหลักแสนคราวนี้แหละครับไปกันใหญ่เลยนะครับไปกันใหญ่เลยเพราะว่า เรามีแล้วก็มีบางช่องทำคลิปเอายอดวิวบอกว่าหลักหมื่นหลักแสนด้วยแต่ว่าการอธิบายอะไรก็ไม่ชัดเจนรับซื้อก็ไม่รับซื้อติดต่อก็ไม่ได้นะครับ เข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยนะครับก็คิดว่าเหรียญที่ท่านมีมันมีมูลค่าสูงนะครับก็ประมาณนี้นะครับคือเหรียญถ้าเป็นเหรียญนิกเกิลธรรมดาเหรียญนึงไม่เกินสิบบาทเต็มที่อ่ะ ผมผมบอกได้เลยเต็มที่อ่ะไม่เกินสิบบาทไม่เกินสิบบาทท่านต้องไปลงขายเองนะครับไม่ใช่มาส่งส่งขายร้านถ้าส่งขายร้านอ่ะผมซื้อได้ไม่เกินหกบาทห้าบาทแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า เอาจริงๆเลยผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อนะครับ ก็เลยแบบ ก็เลยแบบไม่ได้ตั้งราคาสูงๆนะครับถ้าเกิดเหรียญไหนที่อยากได้อ่ะจะรับซื้อจะตั้งราคาสูงนะครับอันนี้ก็คือแบบถ้าขายได้อ่ะซื้อแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วขายไม่ได้อ่ะผมก็ยังไม่ซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวฝากเหรียญนี้ไว้เหรียญนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันกับเหรียญนี้นะครับนี่มีความพิเศษอยู่ด้านหลังนะครับ <laughs> ด้านหลังพิเศษนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ซื้อมานะครับซื้อมาจากกลุ่ม กลุ่มนักสะสมนะครับชุดแรกผมซื้อมา พันร้อย อ่าพันพันพันร้อยนะครับสองอันเนี้ยพันพันร้อยนะครับ อันนี้พันห้านะครับอันนี้น้องเขาขายสามพันแล้วก็ เขาขายยากนะครับเขาไม่ใช่แนวนี้นะครับก็เลย <laughs> ผมเคยทักไปต่อราคาเขาแล้วก็เขาบอกว่าถ้าได้ราคาที่พี่เสนอมาพี่ยังซื้อไหมผมก็โอเคนะครับก็ก็ซื้อนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็เดี๋ยวรอตรวจสอบแล้วกันนะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ชุดนี้ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับซื้อเหรียญมานะครับคลิปนี้ สองพันหกร้อย บาทนะครับก็ ก็ซื้อตามกำลังนะครับอันไหนเราไหวเราก็ซื้ออันไหนแบบ อ่าเราอยากเก็บเราพอเก็บได้นะครับเนี่ยเหมือนเหมือนเหรียญนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เออเราพอที่จะซื้อเก็บได้นะครับมันมีความพิเศษ ที่เราต้องการนะครับก็ก็ซื้อเก็บได้นะครับของสะสมนะครับอยู่ที่ความพอใจแล้วก็ กำลังของเราด้วยนะครับบางทีเรามองเห็นคนอื่นโอ้มีเหรียญราคา หลัก หมื่นหลักแสนอยากได้อะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไปดีกว่านะครับการมันมันจะได้แบบ สะสมแบบไม่เป็นทุกข์นะครับสะสมแบบที่มันมีความสุขก็คือตามกำลังของเรานะครับก็ ซื้อบ้างขายบ้างก็ได้นะครับสำหรับนักสะสมนะครับแต่ว่าก็อยากจะเน้นให้เก็บเหรียญที่แบบตลาดต้องการนะครับกลุ่มต้องการซื้อบ้างขายบ้างก็มีเก็บพอเราได้ของสวยกว่าเราก็ขายเหรียญที่แบบสวยน้อยหน่อยนะครับเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆไปจนถึงเหรียญแบบราคาสูงๆนะครับเหมือนยกตัวอย่างเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบน่ะ ผมเข้าวงการมาใหม่ๆนะครับผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้นะครับเพราะว่าเหรียญมันมีแค่พันเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีสามสิบน่ะเหรียญมีแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับตามข้อมูลนะครับอาจจะผลิตเกินพันมาก็ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าราคามันหลักหมื่นอยู่แล้วนะครับมีพันเหรียญหรือมี สองพัน เหรียญมี สามพัน เหรียญราคาก็อยู่ที่หลักหลักหมื่นนะครับราคาไม่ได้ปรับลดลงเลยนะครับ ก็ตอนเข้าวงการใหม่ๆอ่ะผมแบบ โอ้น่าจะเต็มที่น่าจะได้แค่เก็บเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับอันนั้นก็คือความคิดเมื่อ หก เจ็ด ปีแปดปีที่แล้วที่เริ่มเก็บเหรียญนะครับแต่ว่า มีการซื้อขายมีการสะสมเรารู้แนวทางเรารู้ตลาดนะครับเราศึกษาซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับจนวันหนึ่งเราก็เก็บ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 แล้วเราก็ได้ซื้อได้นะครับก็คือแบบ เราต้องมีเป้าหมายด้วยนะครับมีเป้าหมายที่แบบเราพอจะทำได้ก็เลยแต่ว่าอย่าไปคาดหวังให้มันสูงเกินไปนะครับเผื่อความผิดหวังไว้บ้างนะครับมันมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับในการสะสมนะครับปัจจัยในการใช้ชีวิตมันก็มีหลายอย่างนะครับมันบางครั้งมันก็ต้องเอาสัจธรรมของชีวิตเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับก็คือเหตุและผลอะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ยซึ่ง ผมก็ได้มาเก็บสะสมนะครับเหรียญหลายๆเหรียญนะครับเหรียญเหมือนเหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญนิกเกิลล้วนเนี่ยผมผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้ซื้อมาเก็บนะครับเพราะว่า ราคามันเกินหมื่นอยู่แล้วแหละแต่ประจวบเหมาะกับช่วงที่ มีน้องคนนึงขายนะครับในราคาไม่สูงแล้วก็เราก็พอที่จะซื้อได้นะครับผมก็ไม่ได้มีทรัพย์สินหรืออะไรเงินทองมากมายนะครับผมก็ซื้อมาขายไปนะครับแต่ว่ามีส่วนหนึ่งเอาไว้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหรียญซื้อเหรียญนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนเล็กๆที่ซื้อของสะสมนะครับเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนแล้วก็บริหารนะครับไม่แน่นะครับวันหนึ่งผมอาจจะต้องขายก็ได้แต่ก็คือเราก็ยังไม่อยากขายเราก็อยากจะเก็บมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าวันใดเราต้องการขายนะครับเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญแท้ได้รับการรับรองนะครับมันก็จะขายได้ง่าย ง่ายกว่านะครับเหรียญนี้ผลิตน้อยนะครับ เป็นเหรียญแท้ อย่างน้อยถ้าเราต้องใช้เงินเราก็ขายได้ ขายได้ง่ายด้วยนะครับขายได้เร็วด้วยนะครับก็เหมือนกับมี มีทองอ่ะทองเข้าร้านทองก็ได้เลยนะครับเหรียญนี้เรามีกลุ่มเรารู้มีลูกค้าสั่งมีออเดอร์นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามีเหรียญเดียวเรายังไม่อยากขายนะครับแต่ว่าถ้าวันไหน เราต้องการขายนะครับก็มีคนที่พร้อมจะซื้อเพราะว่าเหรียญมัน มีน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆประกอบกับการสะสมการแบบการเก็งกำไรอะไรหลายๆอย่างนะครับเหรียญมันไม่ใช่เป็นแค่ของสะสมที่เก็บไปเรื่อยๆเก็บเก็บเก็บไม่มีจุดหมายนะครับมันก็ อาจจะเป็นเหตุผลของแต่ละคนก็ได้นะครับเก็บแบบไม่มีจุดหมายก็เก็บไปนะครับแต่ว่าไหนๆเราเก็บแล้วเราเก็บให้มีจุดหมายนะครับให้มีจุดหมายให้มีเป้าหมาย จะดีกว่านะครับเก็บเหรียญที่มันเพิ่มมูลค่าที่มันเปลี่ยนเป็นเงินให้เราได้ด้วยแบบนั้นจะดีกว่านะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับพอพูดแล้วพูดยาวไปเลยนะครับก็ลอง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 พิจารณากันดูนะครับก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกะว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครรับชมจนจบหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ